บอกกล้าเสียงยานกินต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจห่างการดาให้คิดถึงคน นอกสายตา เลี้ยงลูกเต้า ช่วยเจ้า น้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว
เอาเงิน พี่ลุง ของลุงไหม สองหลุมนี่อันไหนวะ มา <laughs> คือรู้รู้ได้ไง <laughs> รู้ได้ไง
มันอยู่ทางมันอยู่ทางหมากเหรอ
แน่นอน
อืม
<laughs> ช่วงหลังไม่พบให้กัน ได้มาอีก
หักเมียเขา
หกพันล้าน คูณร้อยไหมพี่ลุง
คันเว้ากะยานคนใด จำต้องฝืนกินทนความเหงา บัดยามคือพอ คิดไว้ ในใจ ยามคิดกับผัวอยากเข้าไปปอได้แต่กินซื่อๆนั่นบอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจ ออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาที่กำอาสาบังแยงลูกเต้า ช่วยเจ้า น้องเป็นแม่ห่างอายก็เสียว เรื่องอดีตอายบ่เคยเอา ยินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคย
อืมได้ค้อนด้วย อ่า สุดยอดเลยว่ะ ห้าสิบสปินยาวๆครับเป็นได้ได้บ่พี่ลุงแปดพันสปิน ฮะ เออเป็นได้ได้บ่แปดพันสปิน คือหกล้าน โอ้ยลงมาก็ลงมาบ่สุด ได้แต่ค้อน หยังคือได้แต่ค้อน บักเล็กน้อย <laughs> เอาเงินไว้ก่อนล่ะ เอาเงินจักแสนล้านพอ เอากินเอาไว้ก่อน ผมสิเปิดการ์ดจักหมื่นล้านเลยเด้อหลังจบแล้วเนี่ย พี่ลุง พี่ลุงเบิ่งเนี่ย ผมสิใส่ทีละสองร้อยห้าสิบเลย ขึ้นสองร้อยห้าสิบเลยครับ
สิ้นสองตอนบุญบ่สอนพลาบ่นำอายเลยใจดำที่น้องไว้ เป็นสิ้นตอนเดี
อุ๊ย ปล้นคูณสองร้อยห้าสิบ
ยว
<laughs> ไอ้สองข่อยกดกลางเคยบ่เคยออก อยากแล้ว
ตามนั้น อืม
เห็นไป
กลางบ่ออก
ล่างตัวล่างมันมักออกหลาย เออข่อยว่าแล้วเราว่าล่าง
เรื่องราวสองเรามันจบลง อายคงสุขใจ
นี่ ขึ้นบักหลายเลยอะ
โปรไฟล์เปลี่ยนจากรูปคู่
เรียนฮอดเวล พี่ลงวะ
อายกอดเขาเต็มหน้าจอ
แสนล้านพี่ลุง
บ่พ้นคำว่า
เฮ้ยแม่นบ่วะหนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
หาก
สิบล้านร้อยล้านพันล้านโอ้ยหนึ่งหมื่นสองพันล้าน
อายฮักน้องใจ ฟ้าบ่อาจบันดาลอายใจ
อายุอันดับห้าเลย
ฟ้อนบ่ฟ้อน ชาตินี้น้องเหลือ วาสนาให้มาหักอายหมายไว้เป็นคู่ครองอายเห็นน้อง เห็นน้องเป็นแค่ของตายชั่วฟ้าดินสลาย สิ้นสอง แต่ก่อนยังเป็นอาย เอา มาใหม่ พอใจของน้องซึมเศร้า
เอ้า ปล้นคูณสองร้อยห้าสิบอีก
เป็นสิ้นตอนเดี
<laughs> ขอลูกพี่ขอลูกพี่ <laughs>
ยวแห้งเหี่ยวรอวันสิเอา อาย
โอ้ย <laughs> ยังบ่ทันเห็นเป็นเงินจักเที่ยอยู่เว้ย
อานักเขา
ให้ลุงกดให้บ่ เอ้า ลุงตัดผมบอกลุง ลุงครับลุงว่าเงินน่าจะอยู่ไหน ต้นทุนสองร้อยห้าสิบครับ
ของของใคร
<laughs> ที่ลุงกดเมื่อกี้ไม่ได้สักบาทเลย
ของใคร
ลุงลุงครับ
ฮะ
ของลุงครับ
ต้นเหรอ
ใช่ครับสองร้อยห้าคูณสองร้อยห้าสิบครับตอนนี้ อู้ ผมไม่เท่าไหร่นี่ครับ จิ้งจอกต้น โอ้คูณ เวลหกสิบสอง
เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันล้านครับ <laughs> ผม ฮะของผม อืมผมไทคูนเดี๋ยวนี้เงินผมเก้าหมื่นแปดพันล้าน กำลังจะ
แสนล้านก็สร้างบ้าน
<laughs> สร้างได้ประมาณสิบด่านครับลุง น่าจะไปร้อยห้าสิบ
เอาสิบด่านเลยเหรอ
ใช่ครับเงินเพราะว่ามันเยอะครับลุงด่านหนึ่งก็หมื่นล้านอย่างนี้ ตาละสองร้อยห้าสิบเลย
หมู่บ้านที่เท่าไหร่เดียว เดียว
ร้อยสามร้อยสี่สิบครับลุง แต่สปินผมน่าจะหมดแล้วไม่น่าจะได้หรอกลุงครับ
ละมี สี่แสน สองแสนถึงจะสร้างหมู่บ้านได้ต้องรอรถที่มาไฟ
รอลุงครับอุ้ยของลุงด่านไหนแล้วครับ
สองร้อยสี่สิบสี่
สองร้อยสี่สิบสี่เลยเหรอครับ <laughs> อู้สุดยอดเลยลุงครับ
ต้องมีสามแสนอ่ะ
ผมไม่น่าจะได้หรอก
สามแสนล้านถึงจะสร้างได้ ต้องรอขึ้นมาคายอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สปินผมจะหมดแล้วลุงครับไม่ไม่ได้อะไรเลยคราวนี้
มันมันให้ยากสามสามอันน่ะ ไอ้ แดงแดงดอกไม้เลย
หมดแล้วสปินผม
สิบอัน ไม่เหมือนนี่ค้อนี่ให้บ่อย แต่ต้องสปินเยอะๆเพราะสปินหกร้อยยังไม่เข้าทุกที
นะครับ
อืม
ของผมก็ไม่เข้าไอ้ไอ้ดอกไม้เนี่ยลุง
เนี่ยเนี่ยมันเข้ายากดอกไม้อ่ะสามอันอ่ะ
อ่าครับ
นานๆจะสองสอง
<laughs> ถ้าสามอันนี่มันจะตีเป็นพันเลยนะถ้าร้อยอัน
อ่า
ไม่เข้าเลยลุง เหมือนจะซวย
มันมันไม่ค่อยเข้า
เหมือนจะหมดแล้ว จากเจ็ดพันนะลุงครับเหลือพันเดียว
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนตอนจำเป็น สร้างบ้านเลยสร้างบ้านเลย มันมีรางวัลโผล่มายังอ่ะที่ว่าสร้างบ้านได้สาม
นี่ดอกไม้มาทีละแบบนี้เหรอลุงครับ
ร้อยสปิน
แวงแวงโอ้
ยังไม่เห็น มันจะให้สองมือใช่ไหม
อ่าลุงครับ โอ้หมดแล้วสปินผม
อืม
ตาละร้อยตาละร้อยดีกว่า
<laughs>
<laughs> ไม่ไม่ไหวว่ะลุงครับ
ใช่ มันไม่ให้
อ่าครับมันไม่ให้
มันล็อกมันเหมือนมันล็อกไว้
เหมือนล็อกไว้เลย
ใช่ มันไม่ยอมให้มันจะแกล้งเราให้เราสปินหมดสปินหมด
<laughs> อือหือ หมดหมด หมดของจริงเลยลุงครับ
ตั้งบ้าน
โอ้ยหมดเลย
รอรอ
<laughs> ไม่ได้เลยลุงครับขาดอีกตั้งหนึ่งพันไอ้นี่ถึงจะได้แปดพันสปินครับ
อืม
มันไม่ให้มันโกงลุงครับ อันนี้โกงของจริง <laughs> ปั่นมาเหมือนจะเข้านะลุง <laughs> เสียทิ้งเฉยๆหมดเลยครับทุกคน หมดแล้ว ปล้นได้แสนล้านครับ ก็โอเคแล้วครับ ผมก็จะไปก่อน